สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ วันนี้นะฮะเป็นวันที่ ผมไม่ได้ไปงานนะครับ แต่ว่าวันนี้มาอยู่ที่สำนักงานสาวน้อยนะฮะ ตอนนี้มันจะ
เอ้าพี่ออสเป็นไงบ้าง
โอ้โหเหนื่อยมากซอวันนี้ขอพักผ่อน
ใช่ไหมเดี๋ยวขอเอาเด็กๆพาเด็กๆไปอันนี้ก่อน
พักผ่อน ซอจะไป
เดี๋ยวนะ มาเด็กๆไปไปขึ้นรถกับแม่ไปมานี่
ไปไหน
มาลำแพนมา มาเลย
อ้าวจะไปไหนกัน
มามามา
เย้ได้ไปเซ็นทรัลแล้ว
อ้าวจะไปไหนกันเนี่ยครับ
<laughs> เดี๋ยวนะไปไหนลำเพลิน
ไปไหนอะ
เดี๋ยว
จะไปไหว้ศาล
ว้า
ไปไหนดีนะ
ใส่รองเท้า
เดี๋ยวเอารถตู้คันใหม่ไปใช้ดีกว่า
อ้าวเอารถตู้คันใหม่ไปใช้ด้วย โอ้ย
อ่า ฮ่า
หนูไม่ไป
อะไรพี่อาร์อุ้มมา
ไม่กล้าใช้หนูไม่อยากไปหนู
อ้าวนั่นแม่ไปกับลำแพนสองคนนะ
ไป
โอ้ย หนูอยากดูหมอลำด้วย อันนี้อันนี้เอาจริงใช่ไหมซอ
ฮะ
จะขับไปจริงๆใช่ไหม
เอาแมน
โอ้ย
เดี๋ยวเด้อข้างแรกได้ดิ
ข้างแรก
เดี๋ยวข้างแรกได้ดิพี่ออส เดี๋ยวเด้อ
ออโต้ปะเนี่ย
ออโต้อยู่
อืมเอาเอาเอา
แม่แม่เดี๋ยวเด้อ
เอามาลุ้นกัน
เอา เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวนะ ข้างแรกได้ดิเดี๋ยวเด้อ
หา หาที่เสียบกุญแจไม่เจอ
อุ้ย แอร์เย็นเลย
เกียร์ปกตินะ
ใช่ใช่เดี๋ยวนะเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนอุ้ย
อ่า อ่า
เดี๋ยวเด้อเสร็จละ เดี๋ยวนะ
มันไม่ อ่ะมาลุ้นกัน มันไม่ใช่เบนซ์นะที่มันจะดูดประตูไอบีเอ็ม
เออแต่ก็ปิดหนักๆไว้เดี๋ยวเด้อ อะไรลำแพนโอ้โหผู้โดยสาร
ผู้โดยสารตัวน้อยของเราโอ
ผู้โดยสารฉัน
้ย
เดี๋ยวนะปรับเบาะก่อน อึ๊บ
อืม
อึ๊บ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูระบบก่อน
ครั้งแรกจริงๆใช่ไหม
ครั้งแรกไม่ได้ตัว
เอาฝึกเอาไว้ครับฝึกเอาไว้เผื่อโซเฟอร์ขาด
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวนะ อ่า
เออ
เปิดไฟลำแพนก่อน
เย้ลำแพนได้ขึ้นรถใหม่แล้ว
เออ อุ้ยนางดีใจเลยโอเคแต่แม่จะปิดไฟนี้เออ
อืม อ่า
อ่าโอเคแล้วเด้อเดี๋ยวนะ ถอยก่อนนะจ๊ะ
สตาร์ทเครื่องเหรอ
สตาร์ทแล้ว
อ้าวทำไมมันเงียบจัง
บ้า
ทำไมไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลย
ใช่ไหม เดี๋ยวหนูปรับ
สตาร์ทแล้วจริงเหรอครับ
อีกแล้ว สตาร์ทอะไรได้นี่
ทำไมไม่ไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลย
เอาบ่ ป้าแสดงว่าเขาเงียบมากเลยบ่
อะไรลองขยับสิ
เอาสตาร์ทแล้วเด้
ผมว่ายังนะ
เดี๋ยวนะเอาเดี๋ยวดู เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตถอยก่อนเพื่อถอยออกก่อนนิดนึงเดี๋ยวดูดิ
อ่ะ
เอา
ยังมันต้องมี step สอง
เอาเหรอ
หมุนกุญแจ step สองนี่ step หนึ่ง
เอาบ่
ใช่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
step สองอีกรอบ นาน
โอ้ย
โอ้
เฮ้ยไม่เคยอีหลีเด้ เดี๋ยวเด้อ
ขับแต่บี เอ็ม นี่ไง
โอ้ยนึกว่าเสียงเงียบใช่ไหม
ผมก็ยังไม่เสียงเงียบจัง
สตาร์ทแล้วอาจารย์โอ้ย
อ่ะนี่นะครับครั้งแรกของซอสจะขับรถไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองขับไปก่อนนะ
เอา เอาได้ได้ได้
ลองอันนี้ก่อนนะ
นี่ไปแล้วไปแล้ว
หนึ่งนะ อุ้ยคันใหญ่มาก เดี๋ยวจะขับขับวนแล้วก็จะวนมามาหา
ได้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 
ได้
เสียงอะไรอะ เสียงเบรก เอาใหม่เอาใหม่
โอเค เบรกมือไม่ได้เอาลง
<laughs> เพลงมันไม่ได้ลง ไปแล้วไปไหน นี่นะฮะซอจะขับรถไปไหนก็ไม่รู้นะครับวันนี้สาวน้อยไปเล่นที่ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับพอดีเมื่อคืนนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่สบายเนาะแล้วก็พอดีกลับมา ตัดต่องานนิดหน่อยเก็บแสงเก็บสีแล้วก็เลยมามาพักที่สำนักงานนะครับ มาอยู่กับซออยู่ลำแพนลำเพลินแล้วก็ยายนะ เย้ มาแล้ว <laughs> ปึ๊บ อ้าว
โอเค
ขับแค่เนี้ย
ขับดีมากนิ่มด้วย ไม่มีเสียงเลย
เสียง
ไม่มีเสียงเลยเพราะยังไม่สตาร์ท เครื่องเงียบมาก
นิ่ม
จะบอกให้ว่า เครื่องเงียบมากเลยพี่น้อง
อืม
เพราะว่ายังไม่สตาร์ท โอ
อัน้นี้ขับมาเก็บใช่ไหม
ย ขับมาเก็บ
อ๋อนึกว่าจะไปเที่ยวไหนวันนี้
โอ้ยดึกแล้ว
นี่นะฮะ โซเฟอร์ดูเอาไว้นะถ้าคุณขาดงานนะ นี่ดูเอาไว้เลย
นี่เลยแม่โซเฟอร์สาว
ไม่โซเฟอร์สาวเอ
เอา นั่งนั่งนั่งอาจารย์
นั่งนั่ง
ไม่นั่งแล้วลูกจ้าป้าจะเข้าบ้านแล้ว โอเค
อ่าโอเค อ่าใครยังไม่เห็นป้ายทะเบียนก็ดูป้ายทะเบียนอีกครั้งหนึ่งรถใหม่บอสโจซ้อนุชนะครับ นี่นี่ นะครับ
ไปลูกไป ไปลูกไป
ไหน ไปลำลำเพลินลำแพนอุตส่าห์ดีใจว่าจะไปเวที
ใช่ลำแพนบอกว่า ลำแพนบอกว่าเป็นไงบ้างวะสัน
เออ
นางดีใจนางนะจะไปทีไง
เอ อ ที
ที ไม่ได้ไปแล้วลูก
ไหนที่
พรุ่งนี้ค่อยไป
พรุ่งนี้ค่อยไปพรุ่งนี้พรุ่งนี้เล่นอยู่ขอนแก่น
พรุ่งนี้ เอามันยังไม่ปิด ยอดเครื่อง
ต้องล็อกไหม
ล็อกล็อกยอด
อ๋อ
ปิดไปนั่นเอา หรือปิดแล้ว
ต้องล็อกต้องล็อกก่อนดิ
อ๋อต้องล็อกก่อน
ล็อก
เดี๋ยวเดี๋ยวอนุญาตปิดแรงๆ โอเค
โอเค เรียบร้อยเย
ว้า
่
ว
อ่า
เย่ดีใจก่อน
ไป ดีใจกันดีใจดีใจเย้
บอกแล้วดีใจ อืม
ทีที
อืม เย่เอาลงมาเก็บค่ะ
อืม อ่า นี่บรรยากาศนะครับ ที่โดรมตอนกลางคืนวันนี้วันพฤหัสทุกวันพฤหัสนะครับ ที่เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะไหว้สวดมนต์ไหว้พระทุกวันพฤหัสนะครับ ส่วนที่สำนักงานซอก็จะมาไหว้พระพิฆเนศเนี่ยครับ ไหว้พระพิฆเนศทุกวันพฤหัสนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำ สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ <coughs> ก็จะไปไหว้ศาลพระพรหมนะครับ หน้าบ้านอยู่ตรงนู้นนะฮะ นี่นะครับจะไหว้ทุกวันพฤหัสนะครับ เพื่อเป็นความ สิริมงคลให้กับทีมงานสาวน้อย แล้วก็เป็นสิริมงคลให้กับ ทีมงานทุกๆคนนะครับ ให้งานปังๆเฮงๆรวยๆรวยๆตลอดไปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ